สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังอุ้มบุญ แล้วก็อุ้มบุญแฟมิลี่ก็ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับน้อง อยากนอนละค่ะลูกสาวยามมื้อเช้ามื้อคืนบ่ได้นอนเลยค่ะ ทั้งคืน ยุงหลายแห้ง ยุงแห้งขนาดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปเกี่ยวหญ้า โอ้ไปตัดหญ้าอยู่สวนค่ะว่าจะไปเกี่ยวต้นเพกอยู่แต่ว่าก็ เกี่ยวหญ้ามาก่อน นี่ค่ะ พ่ออูดกับน้องป้ายสิเฮ็ดอิหยังกัน รถห้างอีกแล้วค่ะ พี่น้องเอ้ย สงสัยสิได้ไปเปลี่ยนแบตใหม่แท้ๆล่ะ เอา อยู่แห้ง แห้งแห้งแห้ง เอาหนึ่งสองสาม เดี๋ยว เอาไปแล้วไหลแล้วไปแล้ว
จัดเลย
ไหลยู่ว่ะไปกันยู่ว่ะยู่แห้ง ยู่แห้งพี่ยังมันสิลงค่อยแล้วนี่ เอายู่แห้ง อ่ะบุญมาซอยแห้ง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 ดันแห้งแห้งมา
ดันแห้งแล้ว
เดี๋ยวก็ลงค่อยแล้วนี่ อยากมาแล้วค่ะ เอาดันดันดัน โอ้ไปอีกแล้วรถห้าง ไปตัดหญ้าก่อนค่ะ ไม่ตังไม่ต้องไปไม่ต้องไปเอิ้นเอาน้องไป ไปจับไว้ ยากแห้ง ไปเลยไปเลย ไปค่ะตัดหญ้าน้ำกันพี่น้อง โอ้ย
บ่ต้องดับดอกวันนี้
ไปได้ไหน บ่ต้องดับ
น้ำมันหมดเลย
<laughs> รถห่าง ย่าสิไปก็ต้องอยู่
แบตมันบ่เก็บไฟ
ต้องเปลี่ยนใหม่แหละแต่มันก็ได้หลายปีแล้วเนาะ ตั้งแต่รถคันเก่าหุ่นติ
รถหกล้อคัน
แต่รถหกล้อโอ้เมื่อย ไปละค่ะสิไปตัดหญ้าก่อนค่ะพี่น้อง
เปลี่ยนแบตใหม่
จะได้เปลี่ยนแบตใหม่ นี่ค่ะ ป้าหญ้าก็อยู่ข้างบนพุ่นล่ะค่ะ อยู่ตรงลานแสดง สงสัยสิได้เปลี่ยนแบตใหม่ละค่ะ ซื้อใหม่รถไปหยัง
ซื้อไม่ก็ซื้อว่ะ
<laughs> ไปเอาเงินหม่องใด <laughs> ถึงลอตเตอรี่ก่อน ลอตเตอรี่ก็ซื้อบ่หาจักเที่ย หาอยู่แต่บ่ได้เงิน
อืม
ถ้าถือจังสิได้เงินหาบ่ได้เงินเพิ่นว่า
บ่
เฉียดหน้าเฉียดหลังโอ้ยวาสนา
ซื้อว่าเป็น
ดวงบ่มีจังสิเงินบ่ออกเฮียเพิ่นว่า
บ่ได้พอ ซื้อแต่นั้นได้ไหม
ซื้อแบบใด
ได้ดินเนี่ยเนาะ
ใต้ดินก็บ่ คือว่าปกติก็บ่ค่อยชอบเล่นนะคะก็ซื้อนิดๆหน่อยๆพอได้ลุ้นแต่ว่าก็ ลุ้นยากๆ เพิ่นว่าเงินบ่ออกเฮีย
เงินอยู่ป่าบักเหี่ยวยังวะ
<laughs> เงินบ่ออกเฮียก็เลยบ่คือ ไอ้ขี่ไปก่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยนแบตก็คงสิดีขึ้นนะคะ
เงินอยู่ป่าบักเหี่ยว
สภาพเครื่องก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าก็เป็นนำแบต นะคะป่าหญ้าก็ หญ้าที่ไปตัดก็ อยู่ลานแสดง
มา ตัดหญ้านำกันเด้อ
พี่ ไอ้ตัดหญ้านำกันพุ่นค่ะเพิ่นตากข้าวเต็มทางอยู่
ตากไงแล้วมันเหี่ยงไว้
ตากในถนนก็แห้งไวอยู่แต่ว่าก็ย้านรถคือว่าล่ะ
กะลาจรครับ ฮะ
เจ๊เช้าไปได้
เอาหลายพูด
โอ้ยเอาหลายพวดละมา
เอาวางบ่หลายแล้วมันหลาย
นี่ค่ะพ่อใหญ่
ไปโอ้ก็เก่งเถอะ
ก็ยายโอ้ย บ่อยู่ขึ้นก่อน
มันว่าเบาหวานขึ้นสิเบาหวานขึ้นหรือเปล่า
เดี๋ยวอยู่ให้ก่อนไปหยังเจ้าไปได้บ่ลงก่อนจอดก่อนจอดก่อนไปอยู่ให้เพิ่นก่อนจะเข้าไปเอาขึ้นรถทั้งๆให้ก่อนบ่ได้ดอกจอดวะ
ฮะ
ให้เขาขึ้นให้ก่อนมันสิไปได้บ่ขึ้นถนนจะค่อยไป ให้เขาขึ้นให้ก่อน ปานนั้นก็บ่ตัดไว้บอกให้พ่อข้าไปมาเข็นให้ก็ได้บ่ได้ยาก
ขายันขายัน
ไอเอาขึ้นให้ก่อนนี่ค่ะตา
กูก็วันน้อยเนาะ
พอเลื่อนค่ะ ไปโอ้ยสองตาเถ่า <laughs> ตัดหลายโพดมันหนัก ทีหลังก็ตัดไว้ก็บอกเขาไปมาเข็นให้ก็ได้ไปกับ มือหลังเด้อตัดไว้แล้วก็บอกให้เพิ่นมาเข็นให้ข้าวเดียวบ่ได้อันนี้ยากดอก มือหลังตัดไว้แล้วให้พ่อข้าไปมาเข็นให้ สิตัดไว้แล้วก็สิมาเข็นให้ เฮ้ยสองตาเฒ่า <laughs> หญ้าเขาก็หลายอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้กินหลายอย่างเขาก็เอาสับปะรดเอาหยังไว้อยู่ค่ะ
แล้วก็จะ ยามมืดดิ
สงสัยตาเลิ่นบ่ได้มาแล้ววะ 2-3 มื้อเฮ็ดจังใด
เห็นมาแล้ว งานจ่อเลยเนาะ
เอองานถึงงานเร็ว นี่ค่ะสวนเพิ่นก็อยู่นี่แหละค่ะ ทางใน สวนพ่ออูดก็อยู่ทางในพุ่นค่ะ
นี่เพิ่งมานี่ลง
มาเลย
เอาไหม
มาแล้วค่ะไก่หอดสวนแล้ว นี่ค่ะปานนี่ก็สวนคือกันค่ะสวนไม้ไข่คือกัน แต่ว่าหมองตัดอยู่พี่ค่ะหอดหมองตัดแล้ว นี่ค่ะ หมองนี้ละเคยเอาอุ้มบุญมาเทื่อหนึ่งกับแม่ ตอนนั้นน้องเสือเพิ่นก็มาถ่าย หอดแล้วค่ะ
บ่รับได้รถ
บ่รับ <laughs> บ่ดับเลยติพ่ออูดว่าบ่ดับ
บ่ เอาไว้นี่ล่ะ
<laughs>
รับแล้วเจ้าสิอยู่ไปบ่
อยู่บ่ได้แล้ว ตัดเอาข้าวเดียวหรอกว่าบ่โดน ตัดหลายๆก็กินบ่หมดแล้วก็ เป็นหญ้า ตายหญ้าเก่า หญ้าก็งามอยู่ค่ะ นี่ค่ะขยะก็เอามาใส่ค่ะ เหลือกินจากน้องก็เอามา ใส่สวนนี่แหละค่ะ เดี๋ยว น้องเขากิน บ่หมดเป็นเศษก็เอามาใส่สวนค่ะ หญ้างามค่ะ ยามนั้นก็เป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นได้ดี นั่นค่ะใส่เครื่องพออุดบ่ดับรถเลยค่ะ ย่านรถไปบ่ได้ย่านได้อยู่อีก ก็ต้องตัดออกค่ะขยะ เพราะว่า หญ้าน้อยๆต้องตัดออกก่อน เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันต่อไปค่ะ เดี๋ยวแม่ข่ายไป ตัดซอยพ่ออูดก่อน ค่ะ พี่น้องก็ตัดแล้วค่ะ ตัดแล้วสิได้เอาขึ้นรถแล้วค่ะนี่ ตัด เอาไว้เป็นกองเป็นกองแล้วก็สิได้หอบขึ้นรถ หญ้าก็งามอยู่ค่ะ มอง งามมองบ่งามก็ผสมกันไป รถก็ ยังเปิดเครื่องอยู่ค่ะ เพราะว่าย่าน สตาร์ทบ่ติดก็เลยเปิดเครื่องไว้ คุณพ่ออุ่น ให้พ่ออูดแบกก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่ไข่ก็สิไปแบกซอยอยู่ ก็บ่ได้ตัดหลายปานใดดอกค่ะ เพราะว่าก็ตัดเอาไปให้เขากินต่อมื้อ เหลือก็เหลือนิดหน่อยตัดไปหลายก็เหี่ยวค่ะ เมื่อยบ่ เมื่อย ฮ้อนแดด มาสวยค่ะมื้อนี้มาสายแห้ง แดดก็แห้งจักหน่อย กับพื้นที่นี่ก็4 ไร่ค่ะเพิ่นว่าแต่ว่าก็สิอาจสิได้หลายกว่า4 ไร่อยู่ เพราะว่าล็อกนี่ก็เป็นของ แม่ค่ายนี่ก็ไปพูน ไปถึงต้นไม้ไกลๆพูนต้นไม้ใหญ่ ฝากไว้พูนก็เป็นของเลิศลัก ทางนี้ก็ของตารุ่น ของตาทองใบ สร้างตัวหน่อยเพิ่น พูนฟังด้านทั้งพูนก็เป็น นั่นต้นไม้นั่น ก็เป็นหญ้าแม่ค่ายนี่แหละค่ะ อีกล็อกหนึ่ง เพิ่นว่าอยู่ในเล่า4 ไร่ก็รวมทั้งหมองที่ตัดกับทั้งพุ่นกับประมาณแม่ไข่คิดว่าประมาณ4-5 ไร่พุ่นละค่ะ พูนอยู่ทั้งพุ่นก็มีฟังทั้งพุ่น ก็ยังเหลือหลายอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็หญ้าบ่ทันอึดปานใด ย่านแต่เป็นช่วงแล้งค่ะ หญ้าสิอึด ก็เดี๋ยวแม่ไข่สิไป ตัดหญ้าซอยพ่ออูดก่อนค่ะโอ้ไปซอยแบกเพิ่นก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิให้ตัดแล้วแต่ว่าสิไปซอยแบก เพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นว่า ให้แบกซอยกันสิได้กลับบ้าน แดดก็ร้อน อีกจักหน่อยก่อนบ่ ใส่แรงงานพ่ออู๊ดก่อนบ่ได้แล้ว ลอยแม่ไข่อยู่รถกับน้องป้ายจันว่า แต่ของนางสบายเลย อันนี้ย่านได้อยู่ก็เลยเปิดไว้ ก็ขอบคุณโครงการโคจอาณาจักรค่ะ ที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ มีที่อยู่ก็ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ